นี่ไง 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 มึงหมิ่นเหรอ มึงหมิ่นเหรอมึงหมิ่นกูเหรอหมิ่นกูเหรอ พันสองร้อยเชี่ย จริงปะเนี่ย เฮ้ยช่วยช่วยพี่ฟาร์มก่อนเฮ้ยน้องน้องไปไหนอะน้องมาช่วยพี่ฟาร์มก่อนได้ปะขอสักตัวสักตัวหนึ่งขอเวลสองก่อน เฮ้ย ของลง <laughs> อะไรอ่ะงง งงไปหมดแล้ว คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวแย่งฟ้ากูดีเพื่อน เออ และเอ้ยน้องออมสินต้องขายของโรมให้เขาไม่ใช่เหรอ <laughs> เมาอะเมาหมดเลยอะเราเมาหมดเลย <laughs> หลอน หลอนทั้งคู่ ช่องนี้มีแต่คนหลอนๆนะผมก็หลอนทุกคน <coughs> เดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวจบ stream นี้เดี๋ยวมาอีกทีตอนเย็นนะครับอืม ขอไปพักเสียงก่อนนี่ไม่ไหวแล้ว อย่างเมาเลย ซิบิล่าเอ้ยทำไรเอา buff แดงกูไปทำไมอ่ะ stack กูไม่ครบอ่ะ นี่ตัวโกงขนาดนี้มึงหมิ่นตัวโกงกูได้ไงวะเฮ้ย หมิ่นตัวโกงกูเฉย เอ้ยเทลเทลเล่นเป็นปะเนี่ยตายโอ้โหแล้วโดนทุกคนดูดิ ถ้าผมไม่โดนเวทป่าได้ฝั่งตัวเองนะบอกเลย ป่าเนี้ยได้คิวแล้ว ผมบอกเลยนะผมไม่แพ้ตัวนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยดูดิ ตีกูไม่ตายหรอกนี่นี่นี่ไงนี่ไงโดนโดนดิโดนดิ งงดิ แล้วผมเอามังกรให้ด้วยเอา object ให้ด้วยเนี่ยมาว่าผมไม่ได้นะเว้ย แม่งเลย แล้วก็มีลูอี้เฮ้ยอย่าเอาอย่าเอาคลิป อย่าเอาคลิปเพื่อนดิวะ อืม ลัมเบอร์ป่าเฮีย พันนี่ผมเอออย่าลากออกไปไกลดิเพื่อน นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงมึงหมิ่นเหรอมึงหมิ่นเหรอมึงหมิ่นกูเหรอหมิ่นกูเหรอ หมิ่นกูเหรอหมิ่นกูเหรอนี่งงงง เฮียหมิ่นลัมเบอร์ป่ากูรู้เรื่อง รู้เรื่องเลยครับแบบนี้ เราของป่าให้เต็มเลยดีกว่าทุกคน ช่วยเพื่อนฟาร์มก่อน เพื่อนบอกเฮ้ยอีแค่นี่ มันทำได้ยังไงอ่ะ มันเฟี้ยวขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะ เบสแท็กแม่งหมดอ่ะมึงแท็กปากกู กูแท็กอันนี้มึง <coughs> ผมจะบอกว่ารุยป่าหนักกว่านี้เฮ้ยเอาเฮียฟ้าฟ้ากูหายอีก ใช่เหรออันนี้ยังยังไม่แย่กันเนี่ย <laughs> ยังมีหนักกว่านี้เหรอ แม่งโดนเพื่อนตัวเองเวทป่ากูรั่วเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับผมไม่ใช่ปัญหาครับผมนี่ฟาร์มแรงตีคลิปแรงไงล่ะ ผมบอกเลยถ้าไอ เซฟิล่ามันไม่แย่งผมป่านะ มันกว่านี้อีกนะอันนี้ ฟาร์มอย่างไวบอกไม่ บอกว่าโยนฟาร์มไวมึงมันนี่ก่อนเดี๋ยวคลิปอย่าเมาดิอย่าเมา อย่าเมาเหมือนคนเล่นได้ไหม เอ้ยมันโยกหลบผมเฉยงง ใครอะ ไปเข้าไปข้างใน เฮ้ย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  ตีไงเหี้ยโดนกู โดนโดน ยังไงมึงยังไงกูมึงไงกู นี่ไง Lumburr ป่างงไปดิ เสียทรงเสียทรงเลยเสียทรง ถึงก็เสียทรงเลยครับ เจอ Lumburr ป่ากูเข้าไปรู้เรื่อง แล้วดูสกอร์อย่างแบกอะ <laughs> ต่อไปลุยป่าเลยจะไหวปะวะเย้ยคือตัวแท้งอะมาเล่น <coughs> มาเล่นป่ามันไม่ค่อยน่าเกลียดทุกคนถ้าเป็นแบบตัวบางๆเล่นป่า มันจะสยองไหมอะ ตอนนี้ stack ป่าผมสิบเองนะโคตรน้อยอะ โอเคออกผงป่าครบแล้วนะต่อไปของป้องกัน ไม่ไงตีธรรมดา เฮ้ยเฮ้ย ออกของกันสักชิ้นหนึ่งนะครับ ออกอะไรดีวะ เกาะสะท้อนดีกว่าผมว่าคุ้มกว่า อืมต่อยแม่งเลย ต่อไปออกเป็นเกาะสะท้อนนะครับ เรือออฟเพน นี่ไงนี่ไง โหสู้ไม่ได้เนี่ย <laughs> สู้ไม่ได้นะตีไม่เข้าเลย ลุย damage ถ้าไม่มีต้องออกของเวทนะมั้งผมคิดว่านะ เฮ้ย กิงกาว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย Lumburr ป่ากูโห เรียนกลางหน่อยเพื่อน เฮ้ยน้องชายเรียนกลางโดน ไม่ทันว่ะ โดนเลยอะเลนกลางอะ เฮ้ย ตกใจหมด โหแรงงานไทยดับเพิ่มไปห้ารายเหรอเชี่ย อิสราเอลเขาเอาสุด ผมไม่อยากให้มีคนไทยตายเลย เว้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเอานี่ดิมึงเวทกูหมดเลยสแต็กปากกูสิบเองเนี่ยจะแย่งกูทำไมวะ อีนี่ แบ่งกันก็ได้อะแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน ตอนนี้น่าจะชนะนะคิดว่านะมีมีทรงมีทรง <laughs> มีทรงอยู่นะ มาช่วยกันฟาร์มหน่อยครับ ช่วยฟาร์มหน่อยครับพี่ เฮ้ยฟอร์เรนมาช่วยฟาร์มหน่อยน้องชายมา มาก่อนอย่าเพิ่งไปโอ้โหงามไส้แล้ว งามไส้แล้ว เออนี่ไงล่ะ damage เผากูเผาแรงไหมล่ะเผาแรงไหมล่ะเผาแรงไหมล่ะ โดนต่อยโดนต่อยดิโดนต่อยโดนต่อย <laughs> เดินต่อยเลยครับ อย่างเมาเลยอะตัวนี้เนี่ย เมาจัดอะ เมาเมาเลย โอเค ผมไปเติมเพื่อนก่อนนะ ผมต้องไปเล่นกับพวก mage พวกอะไรเงี้ยพวก carry ถึงจะโหดนะถ้าเล่นแบบ solo queue ไม่ได้เป็นตัวที่แบบ เล่นกับเพื่อนดีกว่า โอ้ย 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 เกินเกินเกิน ไม่ไหวจริงทุกคน แต่เกมนี้ผมไม่ได้ที่โหลพูดแค่นี้แหละ <laughs> ผมไม่ได้ที่โหลแน่นอน จะมาหมิ่น Lumburr สุดโหดของกู ต้องไม่เล่นกับเทลนะทุกคน ถึงจะเรียกเอ้ยเชี่ยหุ้ยโหดน้องกูโหดจัดน้องกูโหดจัดเอ้ยเอ้ยลำในป้อมลำในป้อมมึงสู้กับฟอร์เรนในป้อมมึงคิดผิดแล้วมึงคิดผิดแล้วโอ้โหยังตึงยังตึง เอ้ย flicker เลยว่ะอ้าวน้อง flicker แล้วเหรอครับนี่มาแล้วมอ มออุ้ยกูตีมึงออกไปทำควยเลยเนี่ยโอ้โหโทษทีทุกคนเมื่อกี้คำหยาบนะมันอย่าพูดตามนะครับ มือมันลั่นนะโทษที โอ้แก๊กกูหนักเลย ตีเด้งอะเด้งกระดอนเด้งกระดอนนี่เด้งกระดอนเล่นกับเพื่อน work ทุกคน อารมณ์แบบทาร่าป่าอะไรเงี้ยเห็นไหม <laughs> ผมบอกแล้วมันโหดใช่ไหมอะ ยกมายกมา ฟาร์มาเซียฟอร์เดมาเซีย ดันเข้าไป เออเห็นปะ เล่นได้แต่มันจะเล่นไม่ได้โอ้โหเล่นไม่ได้ได้นี้ เซวิล่ามึงต้องมากับกูไว้เพื่อนมึงมัวแต่ตีคลิปเงาเงาเนี่ย มึงต้องมาเร็วๆ เอ้ยกูดันออกทำไมเนี่ยเจ็ดวิเซวิล่าเจ็ดวิ เออช่วยกันช่วยกัน <laughs> ช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันเพื่อนรัก ยังไงล่ะ ตัวนี้สายโรมมิ่งอย่า last creep กูก็พอ จะมา last creep เพื่อ stack กูยังไม่มีเลยเนี่ยกูเล่นป่า stack กูสิบสี่เองไอเวน แม่งฟอร์เรนนู้ฟอร์เรน skin สวยนะ เสียดายน้องออมสินไม่มาเติมเกมกับพี่อ่ะ เว้ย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  เว้ยเฮ้ยเชี่ยฟอร์เรนกู เฮ้ยเกิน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 หรือ last dark ได้อีกโอ้สุดเฟี้ยว ผมต้องไปเล่นกับเพื่อนทุกคนเพราะว่าตัวเรา damage ไม่ค่อยมีนะต้องมาใช้แบบ combo คอมจอยกับเพื่อนนะครับจะได้ work กว่านะครับ จริงๆอันนี้แบบมีสาระเลย <laughs> ไป จะใจก็เต็มที่ บอส บอสบอสบอส โหดัก เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยพันดิตมีสองคนไอ้เชี่ย โอ้โหด่ากูละไอ้เชี่ยเอ้ย สยองจัดตอนนี้ ผมเดินบังให้เพื่อนก่อนโอ้โหเกือบตายทุกคนไม่เหลืออะไรแล้ว เออไม่นะ โอ้โหฟอเรนฟอเรนติโนฟอเรนติโนปาดอกไม่โดนปาดอกหายไปแล้วดอกหายไปแล้วดอกหายไปแล้วอุ้ย เกือบไปแล้วไม่ล่ะ เกือบจริงทุกคนเกือบจริงเกือบแห้งอ่ะ <coughs> สกอร์ผมก็สวยนะเว้ยว่าผมไม่ได้จริงเกมเนี้ย เออเอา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 เฮ้ยแรงแรงเฮ้ยเซฟิล่าแรงจัดเอาเอาเอาไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย What the fuck What the fuck is that มึงไม่มี ulti มึงจะเข้าไปเล่นฮาแมมบอ ยืนบังให้เพื่อนครับ เราเล่นเป็นป่าก็จริงนะครับแต่ผมต้องเก็บ stack ให้ครบแล้วก็ ฟาร์มด้วยนะ มันก็ต้องเป็นป่าแล้วก็ต้องเป็น roam ในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ ถ้าเทลเนี่ยยืนดีๆยังไงมันก็โหดทุกคน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรานะครับก็อย่าลืมที่จะไปฟาร์มด้วยนะครับเราต้องมีเวลาให้ตัวเองได้ฟาร์มนะครับนี่ ถ้าแตกป่า แตกป่าไม่เต็มเลย ฟาร์มเหนื่อยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว stream อยู่ดิ ไม่ได้เป็นงี้เธอใจเย็นๆก่อน ใจเย็น stream อยู่ดิ ผมไม่ได้เป็นไรนะทุกคนจริงๆจริงๆจริงๆ จริงๆจริงๆจริงๆอย่านี่ไงเรา โคบังเองไปทีนึง ไม่ได้เป็นไรอ่ะจริงๆนะครับผมไม่ได้เป็นไรจริงๆ กูไม่ได้เป็นหนูต้องไปตอบแชทแฟนก่อนเอ้ยจะมีเรื่องสยองเกิดขึ้น ไอดีมีทุกตัวมีทุกตัวครับผมขอโทษที่ไม่ได้ตอบแชทนะเมื่อกี้ผมเมาไปหน่อยนะ ฮึบเอ้าหายเฮียไปไหนแล้ว หายอย่างนาน ต้องเจอนี่ double action นี่ double action เฮ้ยน้องพี่ยืนได้อยู่ ชิบหายแล้ว Excalibur Hypertonis ใครคุณ Concussion นี่ไงเล่านี่ไงเล่า Excalibur Con Concussion นี่โอ้โห โคตรเฟี้ยวอะ ulti เหลือสองวิโอ้โห ulti ถ้าปวดก็ไปเข้าห้องน้ำครับผม Excalibur Hypotonis ชาดินิซึมนี่ ไงเล่าไอเวนเจอท่ากู เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปโหดนะครับเนี่ย ไอดีมีทุกตัวครับสั่งมาได้เลยครับผม ขอโทษที่ไม่ได้ตอบช้านะเมื่อกี้นี่ผมนัวไปหน่อยทุกคนผมไม่คิดว่าผมจะตั้งใจเล่นขนาดนี้ เล่นตัวอะไรเดี๋ยวนะไม่ใช่ <laughs> ผมจะบอกว่าผมจะเลือกอะไรดีของโลมของเยื้อ ฝั่งเขา ดี พี เอส ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวออกเป็นตัวนี้แล้วกันเอามากันแวนนะ แวนจะตายแล้ว Concussion Excalibur โอ้โห นี่เรายืนให้เพื่อนอยู่เห็นประโยชน์ของกูหรือยัง Concussion X นี่เรียกชื่อท่าทำไมวะเนี่ยกูเป็นมาไรเดอร์เหรอฮะอย่ายุ่งกับเพื่อนผมนี่ไงเล่านี่คือท่า Concussion Excalibur Hyper Total นี่ไงล่ะ เฮียแล้วเพื่อนกูเฮ้ย Concussion ต้องถอยก่อนแล้วงามไส้เพื่อนกูทำอะไรอยู่โหเซวิล่าไอ้เหี้ยเมาอะไรอยู่เนี่ยหลงป่าเหรอเราอะเฮ้ยกูถอยกูยืนตั้งนาน stack ป่ากูสิบเก้าเองอะ สยองเลย ผมต้องไปตอบแชทแฟนผมก่อนนะแต่ว่าแป๊บหนึ่งนะครับผม <laughs> ขอแป๊บหนึ่งนะนี่ ตายโอ้โหยัดเข้ไม่ไหวแล้วเห็นเพื่อนโหดผมถึงกับทนไม่ไหวครับผมผมวิ่งตามเพื่อนเลยนะนี่ Excalibur Concussion นี่นี่ไงเราดู step กูด้วยกูมี step Concussion Excalibur Hyper Tolo เว้ยเข้าใจไหมน้อง เอ้ยเอ้ยไอ้งงงงงงนี่งงไงเงาไงนะมึงมึงมึงงงดิมึงงงเลยว่าทำไมมันเจ็บขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ เอ้ยมันมันมีเกิดทุกตัวทุกคนใจเย็นใจเย็น เอาใจเย็นนะใจเย็นโอเคป้าไปครับผม เฮ้ยแล้วผมสกอร์ผมเยี่ยมเลยนะผมยืนอย่างดีอ่ะ มันเป็นการผสมกันระหว่างเอ่อลุงลัมเบอร์น่ารักเวอร์โอ้ย กูไม่อยากจะพูดนะต้นเกมมึงทำอะไรกับกูไว้อะ <laughs> กูไม่อยากจะพูดนะว่าต้นเกมมึงทำอะไรกับกูไว้นะอันนี้นะ มึงเลือกป่ามาแย่งกูนะจำได้ไหมฮะ จำได้ไหมว่ามึงทำอะไรกับ Excalibur Hyperloop นี่ นี่ไงเรา Excalibur Hypothermia Concussion เอ้ยเพื่อนกูตายคู่ไอ้เหี้ยแล้ว น้องออมสินต้องกลับมาแล้ววอหนึ่งเรียกวอสองเปลี่ยนตอนนี้เราต้องการกำลังเสริมณที่บ้านเราอย่างเร่งด่วนมากๆเลย ต้องกลับมาเฮ้ยแต่ว่ากันเลยเลนล่างไปได้ไกลมากดีดีดีเยี่ยม ถ้าเมื่อกี้เพื่อนเราไม่ตายนะบอกเลยว่า หยองนี่ทุกคนแต่ว่าเรามีกันเนาะ Excalibur Hypo ทโลบนี่นี่นี่ยิงคลิปไปเอาน้องถอยก่อนพี่ยังไม่ได้ยืนให้น้องเลยใจเย็นใจเย็นพี่บังอยู่พี่บังอยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนี่เห็นไหม Excalibur Hypo หลบเด้งกันใหญ่เลยเด้งกันใหญ่โอ้โหน้องชิบหายแล้ว น้องขอเปลี่ยนเวลาขอขอเปลี่ยนตัวเพื่อนแป๊บนึงเฮ้ยขอฮิวเลือดก่อนเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ปกติอันนี้ไม่ปกติแล้ว โอ้เกือบแพ้เลยเกือบแพ้เลย ออกไปนี่ได้ทุกคน เปิดกล่องโอเค โอเคโอเคไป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  เอา dark ปะเนี่ย ไม่เอาไม่เอาโอเคโอเคผมไปโซนให้เพื่อนก่อนนะ stack ป่ากูก็ยังไม่เต็ม ผมออกไปล็อกชิวดีกว่าทุกคนเฮ้ยเอาเช่นนี่ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย Excalibur Hypo โทโลบนี่เอาเลยครับผมเอาเลยครับ เออออมสินอย่าเพิ่งไปดันนะมันมานี่ก่อนนะมานี่ก่อนน่าจะได้น่าจะได้ เบี่ยงซ้ายเฮ้ยมันเข้าหลังว่ะ dark ก่อนไหม ผมรอ เอ็กซ์ คิว โอ้โหสวยสวยจัด สวยจัด Excalibur Hyper ถลบ ผมยืนมาให้เพื่อนผมอยู่โอเคสวยนะครับผมเอาแล้วคือเกมนี้มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะปล่อยกลางเลยน้องชายน้องชายปล่อยมันเลย ปล่อยไปที่ตรงกลางเลยอ่ะโอ้โหแล้วคือ work เฉยอ่ะผมได้ตัดลงไฮไลท์แล้วอย่างเงี้ย บอกเลยนะครับว่าเกียมขิดครับผม ไงเหล่าลัมเบอร์ป่าเอาไอ้ที่นี่ตัด creep กูเฉยเฮ้ยเลนล่างเลนล่างได้เฮ้ยเลนล่างล่างไม่ต้องไม่ต้องไปรออย่าไปรอเขาในวันที่เขาไม่ต้องการมานี่ดีกว่านี่เลนนี้ต้องการคุณนี่ ulti ใส่ creep เลยจัดไปครับผมแพ้ลัมเบอร์ป่ามึงฝันร้ายไปอีกห้าคืนกูบอกเลยมึงจะไม่มีวันนอนหลับอีกต่อไปนี่นี่นี่งงเลยงงเลยละสิแพ้ลุงลัมเบอร์เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยแล้วเอา ตีป้อมดิครับ ปีก้อมเลยครับอย่าเพิ่งเหลืองครับผมอย่าเพิ่งเหลืองโอ้โหคลิปหมดแล้ว คลิปหมดแล้วครับผม Excalibur Hypotolope Concussion ดิ โดนเลยงงอ่ะงงเลยโอ้โห Lumburr jungle ใครเห็นก็ว่าแพ้แต่ว่าไม่แพ้โอ้โห เป็นไปได้ยังไงครับผม Lumburr jungle Lumburr จังโอ้โหแล้วได้ที่สอง ตึงเปรี้ย แต่ว่าเกมต่อไปนี้ จะเป็นยังไง <laughs> รูอี้ jungle รูอี้ jungle น่ะจะเป็นยังไงอ่ะโอ้โหกดไลค์ให้เลยเรามันโคตรโคตร cool อ่ะกูบอกเลยว่ามีฝันร้ายแน่นอน